สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Chef on Stage ค่ะ
Chef on Stage ครับ
วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Avistra นะคะ อยู่ที่กะตะแล้วก็บรรยากาศดีดีวันนี้นะคะลมเย็น
บรรยากาศ
ทะเลสวย
สายลม เสียงคลื่นเห็นไหม
แหมมันแบบว่า มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเราอย่างเงี้ย
เอ๊ะแต่ Avistra นี่คุ้นๆนะ Avistra นี่คุ้นๆนะ
คุ้นๆเหมือนกันค่ะแต่ว่าจำไม่ค่อยได้นะ
ใครเป็นเชฟที่นี่
ไม่รู้ใครเป็นเชฟสิ เดี๋ยววันนี้เราจะมีเมนูอะไรอร่อยอร่อยมาฝากกันบ้างนะคะ
นะครับ
แล้วก็ คุณแม่บ้านเตรียมจดเลยนะ เพราะว่า ในแต่ละเมนูของ Chef on Stage นะคะ รับรองว่าไม่เหมือนใครไม่เหมือนที่ไหน
ใช่ครับ
เพราะเราแบบให้เชฟมืออาชีพนะคะ create มาใหม่
วันนี้เทปนี้จะมาตามคำเรียกร้องครับตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชม
ตามคำเรียกร้องเลยเหรอ
จะเชฟจะเป็นใคร
จะเป็นอะไร
เดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวตามไปดู
โอเคโอเคโอเค
นะครับ
ไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูกันเลยไหมไป
บริษัทเดลี่ซันชายผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำผลไม้สดและกาแฟสดในจังหวัดภูเก็ตและใกล้เคียงได้รับผลิตภัณฑ์อาหารและยาผลิตและจัดส่งโดยการควบคุมอุณหภูมิที่ถูกต้องมีอุปกรณ์สนับสนุนมากมายทั้งโถน้ำผลไม้และเครื่องทำกาแฟบริการด้วยความเป็นกันเองจัดส่งตรงเวลาที่ลูกค้าต้องการติดต่อสั่งซื้อได้ที่ฝ่ายขายโทร 084 699 2414 และ 084 744 0011 Blossom Out ผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แช่แข็งเครื่องปรุงและวัตถุดิบอาหารประเภทต่างๆในจังหวัดภูเก็ตผลิตภัณฑ์ของเรามีความหลากหลายเนื้อวัวเนื้อแกะอาหารทะเลชีสผักผลไม้อาหารญี่ปุ่นน้ำมันมะกอกและซอสผลิตภัณฑ์นำเข้าจากต่างประเทศและยังมีสินค้าภายในประเทศที่พร้อมไปด้วยคุณภาพกับราคาที่เหมาะสมเพื่อรองรับความต้องการของคุณได้การรับรองผลิตภัณฑ์มาตรฐานอย.บริการและคุณภาพคือหัวใจของเรา Blossom Out
Outing กาวบาร์แอนด์รีสอร์ทร้านอาหารเปิดใหม่ใจกลางเมือง ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอเมืองภูเก็ต บรรยากาศสบายๆ รับฟังดนตรีสด อาหารอร่อยจากเชฟฝีมือดี ราคาเบาๆ ถ่ายทอดสดฟุตบอลแมตช์พิเศษ รับจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ในทุกโอกาส เปิดบริการทุกวัน 10 โมงเช้าถึงตีหนึ่ง สำรองที่นั่งได้ที่ 088 752 0166
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย Daily Coffee Homemade
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงแรกนะคะ กับเมนูแรกนั่นเอง แต่ตอนนี้เชฟที่จะทำอาหารกับเรานะคะ อยู่พร้อมแล้วแต่รอเชฟบี ช้าจังเลยไม่รู้ไปไหนอะเอาเป็นว่าไม่รอเลยละกันถ้างั้นเดี๋ยวเราทำไปพลางๆระหว่างรอเชฟบีแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักก่อนแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำอาหารกับเชฟท่านไหนค่ะ เชฟคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวเชฟบี
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม
เฮ้ยอะไรอะ
แปลกไหมวันนี้
แล้วแต่งตัวอย่างนี้ทำไม
นี่ดูนี่ดูนี่
ใช่เราอยู่ที่ Avistra
อาวิสต้ากาตะ
ไปเอาเสื้อเขามาใส่ทำไม
เสื้อเชฟเอง
เอาเสื้อเชฟเอง
เชฟอยู่ที่นี่แหละ
อ๋อแสดงว่าวันนี้
วันนี้อยู่ที่อาวิสต้ากาตะของเชฟนี่แหละ
เชฟจะทำอาหารให้เราทานเหรอคะ
ตามคำเรียกร้อง
โอ้โห
อยู่กันมาตั้งหลายเทปท่านผู้ชมสงสัยแล้วทำไมเมื่อไหร่เชฟบีจะทำสักที
ปกติเป็นพิธีกรคู่กันจะ
ใช่ใช่
มาดูกันนะว่าฝีมือการทำอาหารแกทานได้หรือเปล่า
ทำได้ไหม
ทานได้ไหมไม่รู้วันนี้ทำอะไรอ่ะไหนดูซิ
มาดู เมนูวันนี้
มาไหนดูซิ ทำอะไรคะ
นะฮะจะเป็น สลัดผลไม้
อ๋อ
กับชีสแล้วก็ซอสบัลซามิก คุณผู้หญิงคุณแม่บ้าน
ค่ะ
ทำได้เลย
ที่แบบอยากจะลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ได้สุขภาพด้วย
ง่ายๆมากๆ จอยไม่ต้องลดแล้วแหละเดี๋ยวเชฟจะลดเอง
จอยซ่อนรูป
ซ่อนหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
เอาไว้ว่ามาดูดีกว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง
เอาวันนี้ อันดับแรกนะฮะอันดับแรกก็จะมีพวกผลไม้ต่างๆก่อน
ค่ะ ผลไม้
ผลไม้เนี่ย
มีอะไรบ้าง
อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมจะมีผลไม้ชนิดใดนะฮะสำหรับสลัดจานนี้เนี่ยอย่างของผมเนี่ยผมมีก็
ค่ะ
ส้มสารน้ำผึ้งนะฮะ
ส้มค่ะ อันนี้ก็ส้มป่ะ
อันนี้ส้มซันควิก
อ๋อ
ก็ได้เหมือนกันใครจะมี
ก็คือ
มะม่วงนะฮะ
มะม่วงสุกนะคะ
มะม่วงสุกชมพู่นะฮะ
ชมพู่
แล้วก็ อันนี้นิดนึงมะเฟือง ลูกมะเฟือง
หอมอ่ะ
นะมะเฟืองนี่
สดมาก
แล้วก็แตงโมอันนี้เป็นเมนูแบบง่ายๆแต่มันจะมีพิเศษตรงที่ว่าวันนี้เราจะทำชีสของเราเองนะฮะ
ว้า วได้ทำชีสเองอย่างนี้ที่บ้านเราก็ไม่ต้องไปซื้อชีสแล้วใช่ไหม
ชีสสดๆไม่ต้องครับ
ชอบรสชาติแบบไหนเราทำเอง
วันนี้ท่านผู้ชมจะได้ทำชีสกันที่บ้านเป็นนะฮะชีสนี่หรืออีกชื่อเขาเรียกว่าเนยแข็ง
อ๋อค่ะ
เนยแข็งนี่มันเป็นส่วนหนึ่งของนมชีสก็ทำมาจากนม
ค่ะ อืม
นมเนี่ยมีส่วนประกอบของน้ำ 85% อีก 15% จะเป็นตัวเนื้อนม
เนื้อนม
ตัวเนื้อนมตรงนั้นเนี่ยพอแยกออกมามันก็จะเป็นเนยแข็งหรือชีส
อ๋อค่ะแล้วจะทำยังไง
ใช่ไหมฮะ ผ่านกรรมวิธีหมักบ่มอะไรก็แล้วแต่แต่ละประเทศแต่ละของใครที่เขาทำกัน
แล้วแต่ว่าเขาทำยังไง
นะฮะแต่ที่ผมจะทำวันนี้เนี่ยเป็นชีสสดของอินเดียเขาเรียกว่าปันนีแต่
แล้วของเราจะทำยังไง ค่ะ ค่ะ
ที่พิเศษอีกมานิดนึงเดี๋ยวเชฟจะใส่
ปั่น
ชีสกลิ่นตะไคร้ ไปด้วย
ค่ะ กลิ่นตะไคร้
เพราะฉะนั้นชีสที่จะออกมาวันนี้จะเป็นชีสของเราเอง
กันยุง จะเป็นชีสที่กันยุงได้
กันยุง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะอันดับแรกต้องใช้เวลานิดคือต้มนมก่อนจอยเปิดมาเลยเปิดมาเลย
มา ต้มนม จะเป็นนมยี่ห้ออะไรก็ได้เป็นนมจืด
เป็นนมจืดพาสเจอร์ไรส์ครับ
พาสเจอไรส์พอเราบอกด้วย
โอเคแค่นี้ก่อน
โอ้โหเกือบหมดขวดอะคุณผู้ชม
นะฮะท่านผู้ชมต้องต้มนมให้เดือดนิดเดียวนะฮะอย่าให้เดือดจน ฟู่มากนะฮะ รอสักพักหนึ่ง
อันนี้เราต้มกับไฟร้อนไฟแรงๆเลยเหรอคะ
ไฟร้อนไปเลยนะฮะแต่ว่า เทคนิคอย่างหนึ่งถ้าท่านผู้ชมที่บ้านท่านผู้ชมมีหม้อหรือกระทะที่มันเป็นพื้นบาง
ค่ะ
ต้องไฟอย่าร้อนเยอะ
อ๋อ
ไม่งั้น มันจะไหม้พอไหม้นมนี่ไหม้นิดนึงมันก็จะมีกลิ่นไหม้ไปทั้งหมดต้องทิ้งเลย
จะไหม้ มันเหม็นอ๋อ อ๋อต้องทำใหม่
นะฮะ ต้องทำใหม่แต่อย่างเงี้ยเรามีหม้อที่เป็นก้นหนาพอก้นหนาปุ๊บพอความร้อนมันขึ้นมันจะกระจายไปทั่ว
ค่ะ ค่ะ อ
มันไม่เป็นืจุดใดจุดหนึ่งมันจะไม่ทำให้นมนี่ไหม้นะครับ
ม ค่ะ
ทีนี้ขณะที่เรารอทีนี้จอยหยิบมาเลยผลไม้
แตงโม
แตงโมนี่ครับท่านผู้ชมมันมีเทคนิคอยู่นิดนึงแล้ว
มีเทคนิคด้วยเหรอ
ก็ เวลาที่เราจะผ่าแตงโมเนี่ยมันจะมีลายนี่ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็มีที่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะผ่าแล้วไปเจอเม็ดเยอะๆคุณก็ต้องผ่าระหว่างตรงนี้แต่ถ้าคุณจะผ่าแล้วไม่อยากให้มันเจอเม็ด
อ๋อผ่าตามลาย
น้อยๆก็อาจจะต้องผ่า ตามเนี้ย เห็นไหม
โอ้ยจริงด้วยอ่ะ
ถ้าคุณลงตรงลายนี่มันจะไม่ค่อยมีเม็ด
อันนี้เป็นเคล็ดลับเหรอ หรือยังไงเนี่ย
<laughs> โอเค อันนี้จอยทำทีนี้เดี๋ยวเราหั่นเป็นลูกเต๋าใหญ่ๆสักประมาณนี้
ค่ะ มะม่วงแบบนี้เขาก็มีวิธีการเลือกไหมอะเชฟ
มะม่วงนี่
ผิวเรียบหรือว่าแบบผิวส
อันนี้เป็นน้ำดอกไม้
ี
น้ำดอกไม้
แบบไหนดีกว่า
เป็นผิวสีเรียบๆแต่ถ้าเป็นปุ่มดำๆแล้วก็ แบบเนี้ยข้างในอาจจะเป็นช้ำก็ได้
ค่ะ
ทีนี้เอาอะไรอีกชมพู่แดงมา
ล้างก่อนนะคะคุณผู้ชม <laughs> อย่าลืม
อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนี่ล้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่เปียกอยู่เลย
เปียกอยู่เลย โอเคแล้วเราชิ้นใหญ่เลย อย่าลืมนมที่ต้มไว้นะฮะต้องคอยดูอยู่ตลอดเวลา ครับ
อันนี้คือปล่อยนี่คือไฟยังแรงอยู่เหรอคะเชฟ
เสร็จแล้วช่วงระยะเวลาเนี้ย เชฟจะใช้ตะไคร้นะฮะ ทุบไปเลยหยาบๆ
ปล่อยทิ้งไว้เลย
ใส่ไปในนมเลย ใส่เยอะๆให้ได้กลิ่นตะไคร้ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นชีสที่เป็นรสชาติของเราเองโอเคตอนนี้เราได้ผลไม้กี่อย่างละ
3 อย่างแล้ว
3อย่างตัวนี้มีอะไรมะเฟือง4อย่างส้มด้วย มะเฟืองเนี่ย เขา ต้องหั่นตาม step ของเขานะมะเฟืองเนี่ย
เป็นรูปดาว
ต้องหั่นอย่างเงี้ย
เปรี้ยวไหมอ่ะ
อันนี้มะเฟืองหวาน เอาละครับตัวนี้ นม
เดือดแล้ว
ได้ละ นมเดือดแล้วเราเบาไฟลงนิดนึง
ค่ะ
เสร็จแล้วเราเติมน้ำส้มสายชูลงไป
น้ำส้มสายชูด้วยเหรอเป็นนมเปรี้ยว
ใช่สิ
ใช่ไหม
เดี๋ยวดูก่อนมันมีกลิ่นตะไคร้ไหม
มีหรือยัง มีแล้วใช่ไหม
มีละนมกลิ่นตะไคร้ละนะครับท่านผู้ชม
แล้วฟองนี่เราก็ไม่ต้องตักทิ้งเหรอคะ
ไม่ต้องครับ อย่าปล่อยให้เดือดจนเยอะนะ
ค่ะ
ตั้งตะไคร้ไว้สักพักหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเอาออก
พอให้มีกลิ่นตะไคร้แล้วก็เอาออกเลย
พอมีกลิ่นตะไคร้นิดหนึ่ง
เติมน้ำส้มสายชูกัน
เติมน้ำส้มสายชูลงไปนะฮะน้ำส้มสายชูขาวบ้านเราสัก2
ใส่เยอะไหมคะ
ช้อนโต๊ะ แล้วก็คน นะฮะคนไว้สักพัก นมเนี่ยมันจะแตกเป็นเนื้อ
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
ครับ เนื้อนมจะแยกเป็นเนื้อกับน้ำอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อน้ำส้มสายชูเราเติมไปเพื่อให้เขาแยกกัน
ใช่ใช่เสร็จแล้วจอยเอาผ้าขาวบางมานะครับแบบเนี้ย เราปิดไฟเลยเสร็จแล้วเรากรองจอยตัวนี้น้ำกับเนื้อนมจะแยกกันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ วิธีทำชีสนะฮะเสร็จแล้วก็
ร้อนมาก
รวบมา หมุน เสร็จแล้วท่านผู้ชมใส่ไปอย่างเงี้ย นะฮะถ้ามันร้อนท่านผู้ชมใช้อีกอันหนึ่ง ดันลงไป เพื่อรีดน้ำออกให้เยอะที่สุดนะฮะ
กดลงไปใช่ไหม กดให้น้ำออก
กดให้น้ำออกให้เยอะที่สุดเสร็จแล้วเราไป แช่ไว้ในน้ำเย็นนิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้มันคลายความเย็นที่จริงท่านผู้ชมอาจจะต้อง
แช่ไว้ในน้ำเย็น
เก็บแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนนะฮะมันชีสมันจะเป็นก้อนนะฮะเราทิ้งไว้อย่างนี้สักพักนะฮะทิ้งชีสไว้อย่างนี้ก่อน
ค่ะ
ทิ้งชีสไว้อย่างนี้ก่อน
ทิ้งไว้นะ
ทีนี้จอยก็จะตกแต่งสลัดของจอยใช่ไหม
อือฮึ
ก็จะใส่ตรงนี้สักนิดนึง
ใส่สลับกันไป
ตรงนี้สักนิดนึง เสร็จแล้ว มาทำซอสกันง่ายๆก็จะมี น้ำมันมะกอกถ้าใครไม่อยาก
ไม่อยากให้มัน
น้ำมันก็ไม่ต้องใส่เยอะนะน้ำมันก็
พอแล้วค่ะ <laughs> แต่ไม่อยากให้มัน
นิดนึง ไม่อยากให้มันใช่ไหม
ค่ะ
อย่างนี้นะฮะ ถ้าใครไม่มีน้ำส้มบาลซามิกหรือหาจริงๆแล้วมันหาซื้อได้นะที่บลอสซัมเอานี่มี นะฮะใส่ออกมา ไม่ยากครับเกลือนิดนึง
ค่ะ
เกลือเข้าไปเลย คน
เดี๋ยวนะคะคุณหมอคะซับเหงื่อหน่อยนะคะคุณหมอคะ
โอ้ thank you
เหมือนแนวแบบผ่าตัดอะไรอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย
วันก่อนๆได้แต่ยืนดูเขาทำไง
ค่ะ
พอมาทำเองนี่มัน
เธอทำเองนี่
ร้อนนะ
<laughs> ใช่เหรอ
โอเคครับนะ เสร็จแล้วก็พริกไทย นิดหน่อย นะครับ
ใส่นิดหน่อยให้พอกระชุ่มกระชวย
กันนั้นนิดหน่อยโอเค ใช่ครับ ตอนนี้ผลไม้เสร็จ ซอสเสร็จ
ซอสเสร็จแล้ว
ชีสเสร็จแล้วยัง
ง่ายจัง
เอาชีสมาดูหน่อย
ออกแนวเหมือนแบบ นมบูดที่จับตัวกันเป็นก้อน
ถ้าท่านผู้ชมมีตะไคร้หรืออยากจะใส่มิ้นท์ใส่ ใบมะกรูดอะไรก็แล้วแต่นะก็ได้เหมือนกันนะครับ
แล้วแต่ชอบ
เสร็จแล้วจะมีโหระพา
ค่ะ
นะครับ
นี่เราทำอะไรอ๋อ
ไว้โรยนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
น้ำมะนาว
เกือบไปแล้วเชียว
เกือบไปแล้วเชียว
ที่ทำให้รสชาติ
ที่จริงน้ำส้มมันเปรี้ยวแล้วนะแต่ผมอยากได้กลิ่นน้ำมะนาวนิดนึงเพิ่มลงไปไม่ต้องเยอะนะ
มีสีสัน ค่ะ เอาแค่ให้เป็นกลิ่น ค่ะ
เอาละ เสร็จแล้ว
ใส่เลย
ใส่เลยเสร็จแล้วก็ นะฮะ
ใช้คุ้มเกิน
สลัดผลไม้ กับชีส
น่าทานสุดๆฝุดๆไปเลย
ตะไคร้นะครับ จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมีเมนูหนึ่ง
ฮะ
นะ
มีอีกเมนูหนึ่งแน่นอน
เดี๋ยวกลับมามีอีกเมนูหนึ่งเพราะเรามี2 เมนู
เดี๋ยวรอบหน้าช่วงหน้า
เดี๋ยวกลับมาครับ
บรอสซัมเอาผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แช่แข็ง เครื่องปรุง และวัตถุดิบอาหารประเภทต่างๆ ในจังหวัดภูเก็ต ผลิตภัณฑ์ของเรามีความหลากหลาย เนื้อวัว เนื้อแกะ อาหารทะเล ชีส ผักผลไม้ อาหารญี่ปุ่น น้ำมันมะกอกและซอส ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากต่างประเทศ และยังมีสินค้าภายในประเทศที่พร้อมไปด้วยคุณภาพ กับราคาที่เหมาะสม เพื่อรองรับความต้องการของคุณ ได้การรับรองผลิตภัณฑ์มาตรฐานอย.
บริการและคุณภาพคือหัวใจของเรา Blossom Out บริษัทเดลี่ซันชายผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำผลไม้สดและกาแฟสดในจังหวัดภูเก็ตและใกล้เคียงได้รับผลิตภัณฑ์อาหารและยาผลิตและจัดส่งโดยการควบคุมอุณหภูมิที่ถูกต้องมีอุปกรณ์สนับสนุนมากมายทั้งโถน้ำผลไม้และเครื่องทำกาแฟบริการด้วยความเป็นกันเองจัดส่งตรงเวลาที่ลูกค้าต้องการติดต่อสั่งซื้อได้ที่ฝ่ายขายโทร 084 699 2414 และ 084 744 0011
Outing Gao Bar and Restaurant ร้านอาหารเปิดใหม่ใจกลางเมือง ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอเมืองภูเก็ต บรรยากาศสบายๆ รับฟังดนตรีสด อาหารอร่อยจากเชฟฝีมือดี ราคาเบาๆ ถ่ายทอดสดฟุตบอลแมตช์พิเศษ รับจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ในทุกโอกาส เปิดบริการทุกวัน 10 โมงเช้าถึงตีหนึ่ง สำรองที่นั่งได้ที่ 088 752 0166
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยเบคอนแฮมตราไฮ
เอาล่ะเชฟ
มา เมนูที่สอง
เมนูที่สองกันเลยเอามาทำอะไรเนี่ย
เมนูที่สองนี่ใช้ไม่ชื่อว่า sweet พิซซ่าแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมยังงงว่าพิซซ่าหวานมันมีอะไรเกี่ยวกับไอ้เนี่ยอันนี้คือมันเทศมันแดงหรือมันหวานบ้านเรานี่นะ
เป็นยังไง มันที่เราไปต้มกินกันนะคะ
อันนี้คือส่วนประกอบหลักนะครับส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยที่จะเป็นหน้าของพิซซ่าก็จะมีซีฟู้ดทั้งหลาย
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อที่ของเราเป็นซีฟู้ดด้วย
ซีฟู้ดทั้งหลายที่แปลกนิดนึงของพิซซ่าของเชฟมี
มีพริกด้วย
พริกด้วย นะมีผักชีด้วย
แปลกมาก
นะครับ
โอเคแล้วนี่อะไร
อันนี้เป็นเชดดาร์ชีสครับแต่มันมีขั้นตอนอยู่นิดนึงพิซซ่าตัวเนี้ยมันเทศหรือมันหวานตัวเนี้ย
ว่า ค่ะ
ต้องเอาไปนึ่งก่อน
เอาไปนึ่ง
เราล้างให้ดีนะฮะล้างให้หมดเก็บไอ้ ส่วนต่างๆให้หมด
นั่นแสดงว่าเมนูนี้ถ้าที่บ้านไม่มีซึ้งใช้ได้ไหม
ไม่ต้องซึ้งก็ได้ต้มเอาก็ได้
ทำได้ไหม ไม่ต้องซึ้งมาก
ต้มเอาก็ได้ แล้วก็หั่นเป็นก้อน ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนำไปนึ่งเลยแต่จริงๆแล้วท่านผู้ชม อันนี้ตั้งแต่เริ่มเปิดรายการเมื่อ2 ชั่วโมงก่อนแล้ว
ค่ะ
เชฟนึ่งมา2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
อ๋อเชฟนึ่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะนี้
เชฟนึ่งมา 2 ชั่วโมงแล้วนะอันนี้เดี๋ยววางไว้เนี่ยนะครับเดี๋ยวพอเรานึ่งออกแล้วเนี่ยนึ่งออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะ เป็นยังไง
สีมันจะเป็นแบบนี้
สี สีน่า
นะ ต
สีแบบน่ากิน้มาก
องนึ่งให้นิ่มนะฮะนึ่งให้นิ่มเลยนะครับนะต่อไปเราจะมาทำหน้าพิซซ่า แบบของ Chef On Stage นะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องใส่ถุงมือนิดหนึ่งนะข้อแนะนำอย่างหนึ่งสำหรับซีฟู้ดที่เราจะเตรียมนะฮะ
ค่ะ
เตรียมขั้นแรกปลานี่ต้องเอาไว้หลังสุดเพราะปลาก็มีกลิ่นมี
มีน้ำ
คาวเฉพาะส่วนของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมอย่างอื่นก่อนนะฮะโดยเฉพาะกุ้งเนี่ยเราทำมาแล้วเราแกะมาแล้วนะฮะเรา
ค่ะ ค่ะ แกะก่อนเลย
เอาเฉพาะ ตัวใหญ่ๆเลยแต่แล้วหอยเชลล์นะครับหอยเชลล์อันนี้เป็นหอยเชลล์ไทยเรา นะมันจะมี
มีลิ้น
สีแดงๆลิ้นอยู่เนี่ยนะ
<laughs>
ก็เป็นแบบนี้ ปลาวันนี้ผมใช้ปลากระพงขาวเนื้อหนานะฮะ
ค่ะ
หนังไม่เอาออก เอาหนังด้วย
เอาหนังด้วย
แต่ว่าจะหั่นหนาๆเหมือนกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตั้งกระทะ เดี๋ยวจะผัดซีฟู้ด
ค่ะ
นะผัดซีฟู้ดเป็นหน้าของพิซซ่านะครับเอา
อืม อ่ะกระทะร้อนแล้ว
กระทะร้อนยังเดี๋ยวเติมน้ำมันมะกอกนิดนึงจอย
ค่ะ ไม่ต้องเยอะนะ
นิดเดียวพอ นะกระเทียมสับ
กระเทียมสับนะคะอันนี้คือเราแช่น้ำไว้
กระเทียมสับแช่นั้น ถ้าเราสับแล้วไม่ได้แช่ในน้ำมันเนี่ยมันจะดำแล้วก็เหี่ยวเร็วนะอันนี้เก็บความชื้นของกระเทียมไว้ได้
แช่ในน้ำมัน อ๋อ ค่ะเพราะยังไงก็เดี๋ยวก็ต้องมาเจียวในน้ำมันอยู่แล้ว
นะครับเสร็จแล้ว ปลา
โอเค
ต่อไปก็จะลงกุ้ง
ค่ะ ลงกุ้งก่อน
พร้อมกันเลย เวลาเราคนเวลาเราผัดนี่ต้องระวังเดี๋ยวเนื้อปลาจะแตกนะต้องคอยระวังถ้าอยากให้ออกมาสวย
แยก เราแยกทางกันไว้
เสร็จแล้วหอยเชลล์ แป๊บเดียวก็ได้เลยนะครับ
พริกไทย
พริกไทยลงไป นะครับ ขนาดแบบนี้นะท่านผู้ชมนี้ได้แล้วแบบนี้ได้แล้วเดี๋ยวจะปิดไฟไว้อย่างเงี้ยไว้ในกระทะอย่างเงี้ยนะ
ได้แล้วเหรอคะ ใช่ไหม
เสร็จแล้วเรามาทำแป้งพิซซ่ากัน
พี่บอกมาแล้วกันมันร้อน
เดี๋ยวเสร็จแล้ว ร้อนเดี๋ยวเราทำแบบนี้โอเค4
ค่ะ
ชิ้นดูก่อน4 ชิ้นดูก่อนเสร็จแล้วเอาจอยอันนี้ให้จอยดีกว่า
ทำไงคะ
สับเลย
สับเละๆเลยเหรอ
สับเลยครับ ชิมดู
อร่อยไหม อร่อยไหมเนี่ย
พิซซ่าแบบไทยๆบ้านเราอร่อย
อืม
เกลือมันจะมีเปรี้ยวกับหวานอมมาเสร็จแล้วจอยจานมาจานทีนี้เราจะเป็นแป้งพิซซ่าแล้ว
อร่อย ค่ะ นี่เป็นแป้งเหรอ
เสร็จแล้วเราก็เอาซีฟู้ดที่เราผัดไว้เมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ
มาทำเป็นหน้าพิซซ่า
อ๋อ
ปลา
วางตรงไหนก็ได้อะ
กุ้ง ด้วยอะไรต่างๆว่าเรียงๆกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชม
เสร็จแล้ว
สวีทพิซซ่าครับ หน้าซีฟู้ดนะฮะ
น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ
อันนี้เป็นเมนูพิเศษของ Avistra เรา นะฮะมาหาทานได้
ถ้าเกิดว่าทำทานที่บ้านแล้วเป็นรสชาติแบบนึงอยากมาลองทานว่าที่นี่เนี่ยรสชาติเหมือนกันไหม
มาหาเชฟมาหาเชฟ มาหาเชฟ
แวะมาหาเชฟบีได้เลยที่ Avistra นะคะที่
ครับผม
กะตะ ใช่ไหม
อวิต้ากระตะ
อวิสต้ากะตะนั่นแหละ
เดี๋ยวเราไปชิมกันทั้งสองจานเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับตามมาครับ
โอเคไป ล่ะตอนนี้นะเราก็กลับเข้ามาบรรยากาศของโรงแรม Avistra นะคะซึ่งตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง นะคะของโรงแรมใช่ไหมอยู่ชั้นดาดฟ้าเลย
มุมนี้เชฟภูมิใจนำเสนอมาก
อืม
ยังไงคะ
เพราะเป็นมุมที่ชอบเป็นพิเศษ
อ๋อ
ถ้าขึ้นมาบนดาดฟ้าเนี่ย ดูวิว
ค่ะ
แต่เมื่อกี้วิวผ่านใครไปนิดนึง
ผ่านไปเอ๊ะ มีใคร
<laughs> เรามีแขกรับเชิญครับนะแขกรับเชิญของเราคือคุณมนทิดาทองเรือง
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
คุณมนทิดาเป็นExecutive Secretary
ค่ะ
ของผู้บริหารใหญ่ที่นี่
อือหือ
นะฮะซึ่งก็
อือหือ
ดูแลพวกเรา
ค่ะ
ในเรื่องทุกๆอย่างในโรงแรมนี่นะฮะ
ทุกอย่างเลยนะคะถ้าทางจะเหนื่อยที่สุด
วันนี้ก็มา ก็เหนื่อยนะใช่ไหม
นิดนึงค่ะ
<laughs> แล้วก็เราก็มีน้ำสอง
มีน้ำ ใช่
อืม
อย่าง
แล้วอันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นพันชิต้า
ค็อกเทลใช่ไหม
เป็นค็อกเทลพันชิต้า
ค่ะ พันชิต้า ชื่อเหมือนเสือใช่ไหมนี่อะไร
อันนี้ frozen margarita ใช่ frozen แต่ว่ามันโดนลมนิดนึงเมื่อกี้น้ำแข็งมันละลายไปแล้ว
โอเคเพราะว่านี่เราอยู่ในบรรยากาศที่แบบดีมากๆนะ
อร่อยอร่อย แล้วตรงนี้เราก็จะจัดเป็น wedding
อ๋อ
แต่งงาน
หรือจัดงานอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ซึ่ง ใช่ซึ่งจะสวยมากๆนะวันนี้นะ
ใช่ค่ะ เนาะ
สวยจริงถึงจะขึ้นมาสูงอันนี้คือกี่ชั้นนะคะตรงนี้
โรแมนติกดินเนอร์ก็ได้
อันนี้โรงแรมเรามีชั้น5ชั้น อันนี้เป็นชั้นดาดฟ้า
ค่ะ นี่ขนาดแค่5นะยังสูงขนาดนี้เลย
เราอยู่บนเนินนิดนึง <laughs> เอาลองชิมก่อนลองชิมก่อนลองชิมก่อน
เห็นชัดด้วยเอาว่าชิมกันเลยดีกว่า อร่อยอ่ะ
ไว้มาทานได้นะครับที่ Avistra กะตะ
หรือว่าท่านใดที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไม่ได้มาแบบโรแมนติกมากันแบบเพื่อนฝูงอยากจะมีปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะคะก็
อือฮึ
บอกได้ครับเราจัดเป็น
ใช
สามารถมา
่
private ให้ในส่วนนี้นะ
ที่นี่ได้ ใช่แล้วสวยมาก
แล้วอีกที่หนึ่งเชฟก็จะมีห้องอาหารขันโตก
ๆค่ะ
อืม
ห้องอาหารขันโตกของเราก็จะเสิร์ฟแบบ ด้วยขันโตกเลย
เจ้าเหนือใช่ไหม
เจ้าเหนือ
ใช
เจ้าเหนือ่เลย
เจ้าเหนือ เจ้าเหนือนี่เข้ากันเลยใช่ไหม
เจ้าเหนือเข้ากันเลย
<laughs>
แต่ชอบกินอาหารทุกชาติ
ชอบกิน
ทุกภาคเลยใช่วันนี้มีคำศัพท์ด้วยจากเชฟ
ทุกเช้าใช่ไหม วันนี้เชฟ ให้คำว่า steam ครับ Steam ก็คือการนึ่ง
Steam
นะ
อือฮึ
อ๋อค่ะ
นึ่งได้ทั้งผัก อย่างมันฝรั่งหรือซีฟู้ดหรือเนื้อสัตว์อะไรก็ได้
ค่ะ
นะ
อือฮึ
steam
นึ่งเหมือนไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นก็ใช้นึ่งใช่ไหม
นะครับ นึ่งครับ
ค่ะ
นะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะเราต้องขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะคะ
อือฮึ
ครับบริษัทเดลี่ซันชัยครับ
Daily Coffee Homemade ค่ะ
บริษัทบัสซัมเอาจำกัดครับ
ผลิตภัณฑ์ตาไฮค่ะ
ร้านอาหาร Outing Ground Bar and Restaurant ครับ
และขาดไม่ได้เลยกับเชฟช็อปภูเก็ตของเราใช่แล้วค่ะครบเครื่องเรื่องพ่อครัวนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยทีเดียว
เชฟช็อป นะครับ ครับ ครับผมครับ
นะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เหมือนกันอันนี้สำคัญมากคือสถานที่นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยกับ
โรงแรมอวิสตากะตะ
โรงแรมอวิสตา ค่ะนะคะวันนี้เชฟเป็นพ่อครัว
วันนี้เชฟเป็น พ่อครัวเอง
นาน
เป็นพ่อครัวลงมือเองเลยนะคะ
ตามคำเรียกร้อง ตามคำเรียกร้อง
เนาะ
ใช่แล้วมีหลายๆคนแบบว่าอยากจะรู้ว่าเป็นเชฟมาทำรายการเป็นพิธีกรร่วมกับเราเนี่ยทำอาหารเป็นจริงหรือเปล่า
ครับ มีคนโทรมาถามเลยเชฟบีเมื่อไหร่จะทำสักทีบอกครับ
ค่ะ
อืม <chuckles>
ครับเดี๋ยวผมจัด
สัก
จัดให้
ให้ครับ
ทีเลย
แล้วนะคะ
จัดให้ครับนะฮะ
จัดเลยจัดเต็มด้วยนะคะหรือเต็มๆเลยแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับพี่มนต์ด้วย
นะครับผม พี่มนต์ด้วยนะฮะ
ค่ะยินดีค่ะ
นะคะขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
มากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าหวังว่าจะได้มาใหม่บรรยากาศดีสุดๆเลย
เชิญเลยครับเชิญได้เลยครับ
นะคะแล้วก็คุณผู้ชมคะอย่าลืมติดตามรายการ Chef on Stage ของเรานะคะได้เป็นประจำทุกวันเลย
ครับ
ตั้งแต่เวลา
11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะแล้วอ
ค่ะ อีกรีอบนึงเลิกเรียนละ
กรอบหนึ่ง6 โมงเย็น 6 โมงครึ่ง
ค่ะเลิกงาน
ถึง 1 ทุ่มนะครับ
ทางช่อง Idea TV ทีวีหมายเลข 8 นั่นเองนะคะ
ครับผมครับ
สำหรับวันนี้เราทั้ง3คนก็ต้อง
ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
ขอลาไปแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันหน้า
เทปหน้า
จะเป็นเมนูไหนจะเจอกับใครโรงแรมไหนอะไรยังไงเตรียมตัวให้พร้อมค่ะในรายการ
โรงแรมไหนร้านไหนนะ
Chef on Stage สำหรับวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ